ก็ทำอะไร
ล้างจาน
ไม่เก่งอย่างเงี้ย ล้างเสร็จทำยังไง เปิดน้ำใส่อียังไม่สะอาดเลยอ่ะ น้ำสองเหรอ มีน้ำหนึ่งน้ำสองเหรอ โอ้กินเสร็จก็รู้จักล้างถ้วยล้างจาน
ตัวเลอะเบิด
ล้างช้อนด้วย
นี่น้ำ
เดี๋ยวเข้าเลยอีกใบหนึ่ง
จะไข่อยู่ ลูกค้าคะรอแป๊บเดียวค่ะ เข้าค่ะ
ปิดน้ำไปเร็ว น้ำปลาไม่ไหลปิดน้ำก่อน ล้างข้างหลังด้วยค่ะ
ยังล้างไม่ละเอียดเลย
ยังล้างไม่ละเอียดเลย ยังล้างไม่สะอาดเลย
ล้างเท้าด้วย
พอแล้ว ล้างช้อนด้วยค่ะ โอ้รู้จักล้างข้างหน้าข้างหลัง เก่งว่ะ ล้างสองน้ำแล้วก็เปิดน้ำใส่กระมังนี้ด้วย